โอ้
Quello certo. Qui a Lettino c'è uno stradello che anda su lì anche.
Qualcuno.
Chiudi la
L'autista sei, l'autista deve chiudere, diglielo tu.
Vero, babbo?
Eh? Diglielo, l'autista deve chiudere.
ใช่ใช่ คนขับรถต้องปิดประตูสิ พี่มิกบ่นไง เปิดประตูแล้วก็ไม่ปิด ลงคนสุดท้าย วันนี้นะคะ เราขึ้นเขาเข้าป่ามาหาผักป่ากัน มากันสามคนนะ มากับหนุ่มๆนะคะ หนุ่มใหญ่ หนุ่มวัยดึก <laughs> ยังกับเราสาวนะ กับสาวเหลือน้อยฮะ โอ้ เฮ้ย หิมะ หิมะจริงๆด้วย เออ ถึงว่า อากาศมันต่ำลงตอนกลางคืน หิมะตกจริงๆ ที่เราเคยไปหาเห็ดกันนะคะ ที่ขับรถไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวขยายทุกคนดูเห็นไหม เดินมาตรงนี้ ข้างหลัง ไม่รู้เห็นกันไหม สันเขา เอ้ย สันเขา มันมีขาวๆข้างบน หิมะตกหน่อยนึง เดี๋ยวเดินหาผักป่าตรงนี้สักหน่อยหนึ่งมีอะไรบ้างนะ พ่อเป็นคนแนะนำให้มาตรงนี้ น่าจะมีโสมฝรั่งนะที่ราบๆแบบนี้นะคะ แต่ผักที่พ่อชอบก็คือผักล่ากระต่าย ผักล่ากระต่ายมันจะไม่ค่อยขึ้นที่ราบๆนะ มันจะขึ้นตาม เขาเรียกอะไร คันดินน่ะ คันดินนะ มีเยอะเลย บนเขานะคะ จะเป็นคันดินทั้งนั้นเลย ทางที่เราเลี้ยวลงมาก็เป็นคันดินนะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ทิ้งตะกร้าไว้ตรงไหนเนี่ย ดูสิ มีผักอะไรให้เก็บไหมตรงนี้ มันเหมือนมันเจอโสมฝรั่ง มันจะงามหรือ กูก็อยู่อิตาลีมา 10 กว่าปี ตรงนี้ไม่เคยมาเลยนะ ทั้งๆที่ใกล้บ้านพ่อมากเลย หุย ต้นใหญ่จัง กกใหญ่มาก ลืมอ่ะ น่าจะเอาพลั่วมา พลั่วน้อยดีมากเลยอ่ะ แต่มีดมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ มันลงตรงจุดดี แต่ถ้าตรงไหนแบบหญ้าเยอะๆนี่พลั่วนี่สุดยอดเลย โอ้ ตรงนี้รากหญ้าเพียบเลย โอ้ย ลึกจังวะ อุ้ย ตายแล้วทุกคน โอ้หัวป้อมๆน้อยๆ ใบของมันนะคะ จับดูรู้เลย ได้ยินเสียงไหมเอ่ย สักๆ
Ah,
ไหนดูดิ ไม่ใช่ Questo è tipo
ah, niente.
Tarassaco. เจอแล้ว มาดูสิ พ่ออยากได้ผักป่าที่มีชื่อว่าผักล่ากระต่ายนะคะ ซึ่งสำหรับพ่อและกุ๊กไก่นะ มันคือผักป่าที่อร่อยที่สุดเลย ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ารสชาติมันอร่อย รสชาติดีมากๆ อุ้ยหัวจิ๋วตั้งแต่ป้อมเชียว ผักล่ากระต่ายมันจะไม่ขึ้นที่ราบๆแบบนี้นะ มันจะขึ้นตามคันดิน เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเดินตรงนี้สักพักนึง ค่ะ เคยเก็บผักป่าเมื่อนานมาแล้วเนาะ เคยไปกับ แม่ของเขาคุณย่าของพี่มิกเนาะ แต่พอทำงานก็ไม่มีโอกาสได้ไป ก็ซื้อกินเอานะเมื่อก่อนนี้ แต่พอกุ๊กไก่เริ่มเก็บผักป่าเป็นก็ได้กินนะคะ ก็เอามาแบ่งให้พ่อ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนถนนกันนะคะ ถนนบนภูเขานะ
Questo è per lui ci mette sotto. No, mio riguarda.
เนี่ยตามคันดินแบบเนี้ย ผัก สลัดป่าที่พ่อชอบ ผักล่ากระต่าย มันมักจะขึ้น
Oh, occhio a mettere le mani, eh.
Guarda sta di lucertole lì. Stanno venendo fuori ora.
Se ci sia una vipera, prima di mettere le mani.
อันนี้ไม่ใช่ พี่มิกบอกระวังงูแมวเซา
Questo no.
No ทุกคนดูโสมฝรั่ง กูไก่ใช้มือดึงขึ้นมาไม่ต้องใช้มีดเลยอะ ดินมันนุ่มมาก ดูดิ โอ้ หัวเขาขาวอ่อนๆ ไม่ใหญ่แต่อ่อนนะ โสมฝรั่งเยอะมากตรงนี้ ไม่เห็นผักสลัดป่าอันนั้นเลยแฮะ โสมฝรั่งเพียบเลยอะ พี่มิกเป็นห่วงกลัวจะไปจับงูแมวเซากันเข้า เพราะว่า งูแมวเซามันเพิ่งออกจากจำศีลเนาะ มันจะมาอาบแดดอุ๊ย อะไรนิ่มๆวะ อ๋อ ดิน
Amore, ma la vuoi la coltella? Tieni.
No, guarda, posso levare con la mano.
Ah, ma ce n'è qui, tu ce l'hai due.
Lo uso quando mi serve, vai. Ora no.
อันนี้ หัวขึ้นบนดิน ถ้าหัวขึ้นบนดินมันจะแก่ โอ้สมฝรั่งนี่อ่อนมาก โอ้หัวขาวจั่วเลยทุกคนนี่
Taglio dopo. Le può diventare tenere.
เจอแล้วพ่อเจอแล้ว
Madonna buona.
มันแข็ง
Che tenero.
นี่ดอกของมันนะคะ นี่ต้นนี้ออกดอกแล้ว ดอกสีเหลืองคล้ายๆดอกฟันสิงโต แต่มันจะบางกว่านะ มันออกดอกจะหมดแล้วนะนี่ ตรงไหนถ้ามันโดนแดดจัดๆนะคะ ดอกมันจะมาเร็วมาก ก่อนนี้ยังสวยอยู่ ต้องใช้มีดเลยนี่ ยอดอ่อนๆ นี่ โอ้ย อันนี้อวบมาก อ่อนมากเลยทุกคนอุ้ย คนกูไก่มาเจอส้มฝรั่ง กอมันเริ่มเลยอ่ะ โอ้ รากมันหลุดออกมาแบบนี้ รากมันลอยขึ้นมาเหนือพื้นดินนะคะ ดินมันถล่ม อันนี้ไม่อ่อนแล้วล่ะ อันนี้อยู่ใต้ดินนี่ โอ้สวยอยู่ เก็บเพลินมากทุกคน แล้วที่นี่แบบ เป็นแหล่งเก็บผักป่าที่เลิศที่สุดเลยนะ ตั้งแต่เก็บผักป่ามานะคะ ชอบมาก พี่มิกดีใจนะที่ชอบ เพราะว่าใกล้บ้านแล้วก็ มัน บนเขาอะ เก็บเพลินมากเลย ยอดอ่อนๆหักเปาะๆ ทุกคนยอดอ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมาก เยอะมากๆเลย ยอดมันสวยมาก อวบมาก ดูสิ มันเขี้ยว ปล่อยผ่านได้ไงเนี่ย ได้ไม่ได้ ไม่มีตากล้องส่วนตัวนะ ทุกคนจะเห็นกูไก่พลุงพลังขนาดไหน <laughs> มือที่เก็บผักนี่ก็มีตะกร้าห้อยอยู่ ส่วนไอ้แขนที่ถ่ายกล้อง ต้องหนีบขาตั้งกล้องเอาไว้ อุปกรณ์ทำมาหากิน <laughs> ฝั่งนี้นะ ผักรากกระต่ายแทบไม่มีเลย มีน้อยมากนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะกลับกันแล้วล่ะ พี่มิบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านไป เราไปแวะบ้านพ่อเนาะ เดี๋ยวจะต้องดูผักให้พ่อด้วยนะที่พ่อเก็บมา มัน มี หญ้าอื่นผักอื่นปนมาหรือเปล่านะ พ่อบอกไม่มีเลยไม่มีละ จริงๆด้วยเนี่ย ไปเดี๋ยวไป ดูผักที่พ่อเก็บกันนะคะ เดี๋ยวไปแวะบ้านพ่อกัน โสมฝรั่ง <laughs> เจออีกแล้ว เนี่ยมันใกล้จะออกดอกแล้วเนี่ย ก็ยากมาแทะมันเนาะ ไม่เป็นไรมันเยอะนะ โอ้โหดูหัว หัว โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วคนดู โอ้ โอ้ยอันนี้ ใหญ่เวอร์อะ ดูหน่อยหัวมันแก่ยัง แก่แล้ว โอ้แก่แล้วตัวนี้เอานะคะนี่ เห็นไหม นี่รากมันเขียวแบบนี้นะ ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมา ดูว่าผักที่พ่อได้มา
Allora, questa è buona, però magari dopo sotto c'è
เนี่ย มันถูกต้องไหม
Questi sono rapunzoli, io fa pezzetti rapunzoli.
อ๋ อ Babbo è bravo bravo
Sì,
conosci, sì.
sì, ma no, guarda, a volte c'è anche,
Guarda, guardagliela te, va, amore.
dell'insalata
Allora, io un pochino li ho guardata. Vedi, questa aveva preso, questa non è buona.
velenosa. Eh.
Questa qui si riconosce, vedi è diversa la foglia.
Una foglia solo.
Sì, ma gliel'ho levato un
Sì, sì,
Questo è un Rapunzel.
valore.
tutta
Guarda, te la può vedere, eh?
Eccola qui,
Sì,
questa non è buona.
ma te la fa vedere, l'avevo messo da una parte.
Queste?
Sì, questa è buona, caccialepre, l'erba selvatica, la rosa selvatica.
Queste sì.
Questa non è buona, ok,
Dai.
Sì, sì.
ok. Ah, ho preso tutta la pianta, sì.
Così, sì.
Sì.
Ah, che gambo, levagli le foglie, via,
Ah,
Vedi?
basta però.
Questa qui che è?
Cicerbita.
Ah, cicerbita.
Sì, ma butta via, vai,
Sì.
No, cicerbita si può mangiare, eh.
sta Sì, ma questa è buttata via, vai.
sì, questa no.
Questa è erba.
No, questo si
<laughs>
Ma
riconosce, eh.
Sì, erba da parte.
No, no, questa è buona.
No, no, è bravo, babbo l'ha preso tutto da solo.
No, questa è tutta buona. Sì.
Questa è tutta buona, tutta buona.
Sì, sì, buono, buono. Sì.
Leva, leva, leva.
ให้เก็บมะนาวไปด้วย
Piccoli, ho detto io sì.
Leva. Appunto, perché ce n'ho troppo.
Sì, perché ce n'ha troppi, sì.
Sotto?
E poi d'inverno, visto com'è?
Vieni sotto.
Leva, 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 eh. Che tanto io ce l'ho, guarda, anche qua, guarda, vedi, qui sono già belli giardini, sono più maturi.
Tieni, babbo, tieni il limone, taglio io.
Questo è
Parecchio.
più maturo, guarda. Tieni.
Vai, basta.
Questo, va, tieni, questo.
Vai, quattro basta, babbo.
Basta.
Leva diti, eh.
Quando ti mancano tu vieni e tu li prendi.
Hai paura che taglio il dito di babbo?
A Diego gliela dati.
A Diego no, mi sono dimenticata.
Vai, basta, basta, vai.
Vai, poi te li ripigli, vai.
มาแล้วกลับบ้านกันนะคะ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย